สวัสดีครับผมแม็กซ์นะครับในช่องนี้นะครับเราก็พูดถึงเรื่องการแต่งตัวกับเสื้อผ้า basic มาหลายคลิปแล้วแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมใส่เสื้อขาวเสื้อดำเนี่ยมันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะทำไงอะเลยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการมัดย้อมเสื้อครับซึ่งมันไม่ได้เป็นการมัดย้อมธรรมดานะครับจะเป็นมัดย้อมแบบมีคอนเซปต์เราอาจจะใช้เสื้อที่เรามีอยู่แล้วก็ได้หรือว่าเสื้อใหม่ก็ได้แล้ววันนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้เสื้อใหม่ครับเพราะว่าผมจะแจกครับ ผมจะแจกนะครับเลยรอดูจนจบคลิปให้ดูเอ้ยให้ดู What? ผมจะแจกนะครับเลยดูให้จบคลิปนะครับถ้าเกิดถามว่าจะแจกไงครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มุกเสี่ยวมาด้านล่างครับอันไหนเสี่ยวสุดผมจะให้คนนั้นเลยครับซึ่งคอนเซปต์ของเสื้อวันนี้นะครับจะเป็น inspiration มาจากธรรมชาติซึ่งผมเลือกแมวผมสามตัวครับมี British Shorthair ชื่อบูบูครับมีเปอร์เซียชื่อสตูวี่ครับแล้วก็มีวิเชียนมาศชื่อวิเชียนครับเพราะฉะนั้นสีของเสื้อแต่ละตัวนะครับก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็ลายแต่ละตัวนะครับก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าวิธีการทำเสื้อมัดย้อมเนี่ยมันมีหลายเทคนิคมากเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปซื้ออุปกรณ์ครับไปโอเคครับตอนนี้ผมอยู่โฮมโปรนะครับคือมาแอบถ่ายแบบรกๆเหมือนเดิมแล้ว ภารกิจคือเราต้องหาที่วางเสื้อสี่อันที่ฉีดไดหกขวดถุงมือ bleach หนังกระติกแล้วก็เบกกิ้งโซดาครับก็ เดี๋ยวไปเดินเล่นหาของก่อน bleach น่าอยู่ฝั่งนู้นป่ะนี่ไงต้องมี สักอันไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
เป็ด
อันนี้น้ำยาล้างห้องน้ำ
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำยาทำขาว
น้ำยาล้างส้วม โอเค Hygiene Bleach White Floral ถุงมือ ไม่น่าอยู่ตรงนี้ <laughs> ถุงมือโซนถังขยะถุงมือสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวเราโดน bleach แล้วมันจะกัดมือเราเละเออเพื่อ ไม่มีใคร อ๋อหรือว่าเราขวดน้ำเจาะรูแล้วก็นี่ไหม
เหมือนพี่คนนั้น
DIY ที่แท้ทรูที่ฉีดไม่มีถุงมือมี
ฟอกกี้ไม่มีด้วยเหรอ
ฟอกกี้มันเป็นสเปรย์ไหมพ่นเป็นแบบน้ำเส้นเดียวไม่ใช่แบบ
มันปรับหัวได้
ความรู้ใหม่ฟอกกี้เปลี่ยนหัวได้ ตอนนี้ของครบนะครับก็มีฟอกกี้หก bleach หนึ่งเบกกิ้งโซดาหนึ่งถุงมือหนึ่งกะละมังสองเดี๋ยวผมจ่ายตังค์แล้วไปเจอกันที่บ้านนะครับโอเคครับตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับผมก็มีเสื้ออยู่สี่ตัวขาวสามดำหนึ่งดำนี่จะทำเป็น bleach มัดย้อมครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นไงเลยตอนนี้นะครับผมก็มีน้ำอยู่เล็กน้อยใน กะละมังแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เอาเสื้อเราเนี่ยจุ่มเข้าไปเพื่อทำให้เสื้อมันเปียกตัวแรกนะครับก็จะเป็น Gildan Premium Cotton โอ้โห ถ้าเกิดถามว่าทำไมเราต้องเอาเสื้อเข้าไปจุ่มในน้ำก็คือมันจะทำให้ไดเนี่ยเข้าไปในเนื้อผ้าได้ง่ายขึ้นต่อไปนะครับเราต้องมีส้อมเพื่อจะมาทำให้เสื้อมันกลายเป็นแบบกลมๆซึ่งวิธีนะครับก็คือหาสักจุดหนึ่งบนเสื้อ น่าจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ ลองดูประมาณนี้ ตอนที่มันอยู่ในแบบม้วนๆแบบนี้ใช่ไหมเราก็หยิบหนังกระติกมาสักสามอัน แล้วก็มาแยกส่วน ซึ่งคิดว่ามันเป็นเหมือนพิซซ่า ทุกพิซซ่าก็จะมีสีของตัวเอง ก็ตอนที่เราทำพวกหนังกระติกอะไรเสร็จแล้วก็เอาสีมาลงนะครับ ผมจะใช้สีเทา สีเหลือง สีดำ คือถ้าเกิดเรามีพวก rack แบบนี้มาช่วยก็ดีครับ เราจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่สีมันเยอะเกิน เพราะถ้าเกิดมันเยอะเกินสีมันจะ drop ลงไปในกะละมัง คือตอนนี้นะครับกำลังทำสีบูบูอยู่ ซึ่งเป็น British Shorthair แปะรูปไว้ให้ตรงนี้ ซึ่งตาเป็นสีเหลืองแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสีแบบสีเทาสีดำครับ ครับตอนนี้ก็ลงสีเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งให้สีมันเข้าไปใน fabric ที่แท้ true โอเค ตอนนี้เราจะทำเสื้อตัวที่สองนะครับ สีตัวนี้นะครับก็จะทำในสีของวิเชียน ซึ่งวิเชียนก็วิ่งหนีไปหกวันแล้ว วิ่งหนีไปหกวันแล้ว เลยจะทำเสื้อนี้ใน In His Name เพราะคิดถึง และวิเชียนนะครับก็จะมีสีเทา สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อตัว Gildan Ultra Cotton ซึ่งเป็นเสื้อที่จะไม่บางเลย ใส่เข้าไปแล้วหัวนมไม่โผล่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะเจอปัญหานี้บ่อย แล้วมันเป็นลุคที่ไม่ค่อยดี นอกนั้นนะครับก็จะเป็นเสื้อทอผืนเดียวไม่มีตะเข็บ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเสื้อ Gildan Performance ซึ่งเป็นเสื้อแนวสปอร์ต ก็คือ material เนี่ยยืดได้ใส่สบายก็เป็นเสื้อสปอร์ตนะครับใส่แล้วเหงื่อไม่ออกซึ่งเป็นเรื่องที่ดี inspiration ของเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นแมวของผมชื่อ Stewie ครับซึ่งเป็นแมวเปอร์เซีย ตาสีทองขนสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับแต่มันค่อนข้าง น้ำยาไดมันเยอะมาก แต่มันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวคอยดูครับ แล้วอันนี้ก็จะทำเป็น half spiral ก็คือเมื่อกี้เราทำพิซซ่าถาดหนึ่งใช่ไหมตอนนี้เราจะทำครึ่งถาด ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับมันไม่ค่อยดูดซึมน้ำเลยผมแนะนำให้ใช้ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์จะง่ายกว่าตั้งเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูรอให้มันแห้งรอให้เราซักเผื่อมันออกมา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อ Gildan Soft Style ซึ่งใส่สบายมากเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีตะเข็บเหมือนเดิมครับ อันนี้จะไม่ได้มัดย้อมนะครับ แต่จะใช้ bleach เอามากัดเสื้อให้มันมีdetail ที่เอกลักษณ์ ถ้าเกิดลองทำเองมันจะเป็นลายของตัวเองเลย ก็คือไม่มีไม่เหมือนใครครับ ซึ่งตัวเอง ขั้นตอนนี้นะถุงมือเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเรากำลังใช้ bleach ซึ่งถ้าเกิด bleach โดนผิวเนี่ยมันจะกัดแล้วมันก็จะเจ็บเลยต้องใส่ แล้วก็พยายามบิดให้น้ำออกให้หมาดต่อไปนะผมก็มีฟอกกี้แล้วข้างในนี้ก็มี bleach ผมจะมั่วเลย one shot one take สีเริ่มมาแล้ว ควรใส่แมสครับ เพราะว่าสีมันไม่ work ตอนนี้ผมก็มั่วๆไป โอ้โห ข้างหลังสวยแง่ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็บอกนะดูผมส่งไปให้ไม่คิดตังค์ คือตอนนี้ครับเราทำเสื้อทุกตัวครบแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้เสื้อแห้งก็คือทิ้งไว้ข้างนอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผมกลับมาโชว์นะครับว่ามันเป็นยังไง เจอกันครับ โอเคครับสำหรับลุคแรกก็จะเป็นเสื้อมัดย้อมในสีของวิเชียนลุคแรกนะครับผมจะใส่กับกางเกงยีนสีดำเพราะว่ามันแต่งง่ายแล้วก็รองเท้าขาวครับเพราะว่ารองเท้าขาวเนี่ยเข้ากับอะไรก็ได้สำหรับลุคที่สองนะครับก็จะเป็นลุคสี ส้มกับเทา ตอนแรกอ่ะผมทำมาจะเป็น Stewie แต่ว่าสีส้มอ่ะมันน้อยเกิน แล้วมันก็ออกมาเป็นเทามากกว่าส้มครับ แล้วชุดนี้นะครับผมก็จะใส่กางเกงยีนขากระบอกสีน้ำเงินที่มี embroidery ของลายกะโหลกให้เพิ่ม detail นิดหนึ่ง แล้วก็รองเท้าขาวครับ ลุคที่สามนะครับ อันนี้เป็นสีของ Stewie เลยก็คือแมวเปอร์เซียสีส้มกับสีทองครับ ลายของตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่มัดย้อมปกตินะครับ จะเป็นลายมัดย้อมแบบกลมๆ ซึ่งทำยากมาก ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสื้อที่เราใช้ bleach มากัดสีดำให้เป็นสีเหมือน rust นิดนึง อันนี้นะครับผมก็จะ match ด้วยกางเกงขากระบอกสีฟ้าแล้วก็รองเท้าขาวครับสำหรับลุคต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลุคที่แม่ผมอยากทำมาก เพราะว่ามันทำยากแม่ผมชอบทำอะไรยากๆครับ ก็ inspiration มาจาก Blackpink ครับ อย่างที่เห็นก็เป็นเสื้อสีชมพู แล้วก็มีมัดย้อมสีดำแล้วก็สีแดงครับ อันนี้ผมพยายามจะเต้นนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่น่าผ่านสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ Gildan นะครับ ผมบอกเลย Gildan เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เฟี้ยวมากๆ แบรนด์แฟชั่นหลายแบรนด์ครับใช้ Gildan เป็นเสื้อเอามาปริ้นเองครับ Anti Social Social Club เนี่ยก็ใช้ผ้าของ Gildan ปริ้นโลโก้ของเขา นอกนั้นนะครับก็มี Vlone ของ ASAP Mob ก็คงจะรู้จักดีครับ เสื้อแพงมาก เลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเพิ่มเอกลักษณ์ของตัวเอง หรือว่าอยากจะปริ้นผมแนะนำเลยครับ Gildan เนี่ยเพราะว่า material ของเสื้อเนี่ยมีหลากหลายมากเลย อยากเอาแบบนิ่ม อยากเอาแบบหนาก็สามารถเลือกได้เลยครับ ลองดูครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงขั้นนี้ของคลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วผมอยากจะมาบอกว่าผมมีเสื้อ สิบห้า ตัวมาแจกนะครับ ห้า ตัวแรกก็คือเป็นเสื้อที่ผมมัดย้อมไปแล้ว เดี๋ยวผมซักแล้วก็ส่งไปให้นะครับ สำหรับ สิบ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว Gildan Premium Cotton ครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไป มัดย้อมหรือว่าเอาไป screen print เองก็ได้ครับ คือจะทำอะไรกับมันก็ จัดไปเลยครับ กติกานะครับก็คือเดี๋ยวผมโพสต์รูปนี้ตอนหกโมงครึ่งวันนี้นะครับ ก็ไปกดไลค์แล้วก็ ดี เอ็ม มุกเสี่ยวๆมาให้ผมนะครับ ผมชอบมุกไหนเดี๋ยวผมส่งไปให้เลยครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อ Gildan ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมลิงก์อีเมลด้านล่างนะครับ ติดต่อผมมาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ เออ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ โอ้ย